สวัสดีครับ ช่อง LMT Group คลิปนี้เรามีเครื่องผูกลวดไร้สายอัตโนมัติรุ่นใหม่จากทาง Makita รุ่น DTR181Z ซึ่งภายในกล่องจะมีเฉพาะตัวเครื่องนะครับ และ DTR181RTE ที่มาในกล่องเครื่องมือ พร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 18 โวลต์ 5.0 แอมป์ 2 ก้อน และแท่นชาร์จ DC18RC แบบชาร์จเร็ว ตัวเครื่องเล็กตามคอนเซปต์ Compact and Slim Design มาพร้อม BL motor มอเตอร์ไร้แปรงถ่าน พัฒนามาจากรุ่น DTR180Z เพิ่มขนาดการผูกเหล็กเส้น ได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น มี 2 โหมดการทำงาน คือโหมดทำงานครั้งเดียว เพียงกดสวิตช์เมื่อต้องการผูกลวด และโหมดการทำงานต่อเนื่อง กดสวิตช์ค้าง เซ็นเซอร์จะทำงานอัตโนมัติ ปรับความแน่นในการผูกได้ 6 ระดับ รองรับลวดผูกเหล็กจากทาง Makita ซึ่งมีให้เลือกใช้งาน 3 แบบ และการต่อที่เป็นอุปกรณ์เสริม เพื่อช่วยให้การทำงานสะดวกมากยิ่งขึ้น สามารถรับชมคลิปอื่นของทางบริษัทได้ที่ YouTube ช่อง LMT Group นะครับ